Hello good morning สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยเหลือหรือพูดคุยกันได้เลยครับ
ช่วยออกแบบบทสนทนาภาษาอังกฤษสำหรับเด็กอย่างง่ายๆครับ
แน่นอนครับ นี่คือตัวอย่างบทสนทนาภาษาอังกฤษที่ง่ายๆสำหรับเด็ก การเสนอตัว Hi, what's your name? Hello, I'm Anna. What's your name? I'm Tom. Nice to meet you, Anna. Nice to meet you too, Tom. How old are you? I'm 8 years old. How about you? I'm 7 years old. Do you like to play games? Yes, I love playing games. What's your favorite game? My favorite game is hide and seek. What about you? I like playing soccer. Do you have any pets? Yes, I have a cat named Whiskers. Do you have any pets? No, I don't have any pets, but I would like to have a dog someday. บทสนทนานี้เหมาะสำหรับเด็กที่เริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมหรือต้องการแนวทางในเรื่องใดๆ
โอ้ย
สามารถบอกมาได้เลยครับ
What's your name?
I don't have a personal name like humans do. You can just call me ChatGPT. How can I assist you today?
ก็คือมีอะไรช่วยไหมอ่ะเตมีอะไรช่วยไหมครับ
Yes. Yes.
ครับครับครับ
Hi. คุณมีโอกาสที่จะช่วยเลือกอะไรที่คุณต้องการความช่วยเหลือได้ คุณมีงานต้องการให้ฉันช่วยไหม Yeah.
ลองดูที่คุยกับผมแล้วก็ได้ว่าไปอ่ะ
ช่วยสอนภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
เอออ้าว
แน่นอนครับ ฉันยินดีที่จะช่วยคุณเรียนภาษาอังกฤษ มีเรื่องใดที่คุณต้องการครับหรือฝึกพูดเป็นพิเศษไหม
เรื่อง WH Question ครับ
เข้าใจครับ นี่คือประโยคที่คุณอยากให้ฉันใช้ในบทสนทนา หรือเป็นคำแนะนำในวิดีโอใช่ไหม
Yes.
เต้ต้องพูดชัดๆช้าๆนะมันจะได้ฟังชัดๆ
Yes.
เข้าใจครับ Kita ke chat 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 kita lihat chat chat มันดูเหมือนว่าคุณอาจต้องการสนทนาเกี่ยวกับการใช้แอป
เห็นไหม
Chat Chat ใช่ไหม
เห็นไหมเมื่อกี้ได้ยินไม่ชัดไงมันแล้วก็เราเวลาสื่อสารเราต้องสื่อสารให้มันชัดด้วยอ่ะโทษทีนะครับเป็นเกี่ยวกับการใช้ WH question ในการให้แชทช่วยสอนหน่อยนะครับ WH question
ไม่เป็นไรครับ การใช้ WH questions เป็นวิธีที่ดีในการขอข้อมูลหรือความช่วยเหลือ
เห็นไหม มันจะ
นี่คือตัวอย่างการใช้ WH questions 1. What? What do you need help with? 2. When? When do you want to start learning English? 3. Where? Where do you usually study English? 4. Who? Who can help you practice speaking English? 5. Why? Why do you want to improve your English skills? 6. How? How do you usually learn new English words? คุณสามารถใช้ WH questions เหล่านี้เพื่อให้ฉันช่วยคุณได้ครับ
เห็นไหมครับ เห็นไหมเนี่ยที่ครูที่เคยสอนเราไปแล้วเห็นไหมก็คือ WH question เป็นวิธีที่ดีในการขอข้อมูลหรือความช่วยเหลือเป็นต้นนะครับ เห็นไหมมีอะไรบ้างเต what เห็นไหม when where who why how แล้วก็
มี what where who why how
whose ไปด้วย นี่เห็นไหมแชทมันก็ยกตัวอย่างมาให้